รู้จัก Lemon แปด แพลตฟอร์มโซเชียลเจ้าของเดียวกับ Tiktok เว็บไซต์หนึ่งที่ไม่ว่าเราจะค้นหาข้อมูลอะไร มักจะติด เอส อี โอ อันดับต้นๆ แต่พอเรากดเข้าไป มักจะบังคับให้เราโหลดแอปเพื่อดูคอนเทนต์เสมอ ใช่แล้วค่ะ เรากำลังพูดถึง Lemon แปด แอปสีเหลืองๆ ที่ตอนนี้เป็นแอปฟรีที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดบน App Store Lemon แปด เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่พัฒนาโดย Heliophilia บริษัทลูกของ ByteDance พูดง่ายๆก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ Tiktok นั่นเอง Lemon แปด เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ช่วงแรกเน้นทำตลาดในภูมิภาคเอเชียเป็นหลัก ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นรวมถึงไทยด้วย จากนั้นในปี สองพันยี่สิบสาม ก็ได้เข้าสู่ตลาดสหรัฐอเมริกา โดยมียอดติดตั้งแอปสูงสุดถึง หกแสนห้าหมื่น ครั้งต่อสัปดาห์ จนมาถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ Lemon แปด ในสหรัฐก็เติบโตถึง สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการดาวน์โหลดกว่า สิบสอง ล้านครั้ง และเมื่อสัปดาห์แรกของปี สองพันยี่สิบห้า ก็ขึ้นแท่นเป็นแอปพลิเคชันที่มียอดดาวน์โหลดอันดับหนึ่งของ App Store Lemon แปด มีความคล้ายคลึงกับเสี่ยวหงซู โซเชียลมีเดียของจีนที่มีผู้ใช้งานกว่า สามร้อย ล้านคน แพลตฟอร์มสายไลฟ์สไตล์ลูกผสมของ Instagram กับ Pinterest ให้ผู้ใช้ได้ป้ายยาหรือรีวิวเรื่องราว หรือสินค้าต่างๆ ผ่านข้อความ รูปภาพ วิดีโอสั้น ตามหมวดหมู่ทั้งความงาม แฟชั่น ไลฟ์สไตล์ และที่เที่ยว จุดเด่นของ Lemon แปด ก็คือ เทมเพลต ฟิลเตอร์ แบบอักษร ที่ผู้ใช้ตกแต่งได้ตามใจ เหมือนออกแบบปกนิตยสารของตัวเอง และใช้อัลกอริทึมเดียวกับ Tiktok ด้วยความที่ Lemon แปด มีเจ้าของเดียวกันกับ Tiktok ท่ามกลางความนิยมที่กำลังเพิ่มขึ้นในสหรัฐอเมริกา ทำให้หลายคนก็ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับอนาคตของ Lemon แปด และ CapCut ที่มี ByteDance เป็นเจ้าของจะถูกแบนไปด้วยไหม ต้องรอติดตามกันต่อไป